ครับ
งานดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกผู้ที่เดินทางมาใช้บริการของท่าอากาศยานเชียงใหม่ ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ซึ่งท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้ประสานความร่วมมือจากผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานต่างๆ ประกอบไปด้วยหน่วยงานราชการ ผู้แทนสายการบิน ผู้ประกอบการ และส่วนงานภายในท่าอากาศยานเชียงใหม่
อำนวยความสะดวก โดยยึดหลักความปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการลดอัตราการบาดเจ็บ และเสียชีวิตของประชาชนในช่วงท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งนักท่องเที่ยวเดินมาแล้ว เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วจะต้องได้รับความพึงพอใจ ได้รับความสะดวกเกิดความปลอดภัย ซึ่งถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศไทย และทำให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของประเทศ และของโลก อันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวมของเชียงใหม่ และประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด
จากตำรวจภูพิงคราชนิเวศนะครับ แล้วก็สายตรวจจราจรนะครับ รถต่างๆที่จอดในสนามบินก็นี่แหละครับ ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับเพิ่มความเข้มตลอด ยี่สิบสี่ เพื่อผู้โดยสารมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ก็เข้าด้วยนะครับ เรื่องระเบียบแถวนะครับสวยงาม
การนะครับสนามบินเชียงใหม่เนี่ยร่วมกับหน่วยงานราชการทุกหน่วยเนี่ยในการประสานการปฏิบัติ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สาม มกราคมในการเตรียมความพร้อมของช่วงไฮที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรามีที่จอดรถให้ฟรีด้วยด้านทางด้านใต้เนี่ยประมาณร้อยคัน ส่วนการอำนวยความสะดวกเนี่ยเราจัดเจ้าหน้าที่เสริมในในทุกจุดที่จะมีความหนาแน่นครับ ครับถ้าพูดถึงเที่ยวบินเนี่ยเราต้องภูมิใจนะครับ เพราะว่าเชียงใหม่เราเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มาเนี่ย สิบสี่ ถึงวันนี้เนี่ยมีอยู่สองวันเท่านั้นที่ยอดไม่ถึง สามหมื่น ที่เหลือ สามหมื่น กว่าขึ้นมาทุกวันเลย มีทำทำ new high ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยทำไป สามหมื่นห้าพัน กว่านะครับ เฉลี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีเที่ยวบินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เที่ยวต่อวันนะครับ ช่วงช่วง winter เนี่ยเรามีเขาเรียกอะไรนะความถี่ของต่างประเทศมาห้า ห้าเส้นทางนะครับ คือคุนหมิง กวางโจว สีอาน แล้วก็อินชอน ปูซาน อันนี้คือมีอยู่แล้วแต่เพิ่มความถี่ในการการบินมากขึ้น ส่วนในประเทศเนี่ยเราลดไปหนึ่งเที่ยวเท่านั้นเองคืออุบลครับเขาก็ไป share load ดอนเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้คร่าวๆเนี่ยเรามี route domestic อยู่ สิบเอ็ด เส้นทาง เรามี route inter อยู่ สิบเจ็ด เส้นทางครับ เราเราเทียบถึงช่วง summer กับ winter ก่อนเนี่ย summer ถึง winter ปีนี้เราเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ถ้าเรา เอา winter ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเราเพิ่มประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราเฉลี่ยเนี่ยเราคาดว่าในเจ็ดวันนี้น่าจะขึ้นไปอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน คนต่อวันเขาเรียกเขาเรียกเอ่อไอ จุดที่หนาแน่นเนี่ยจุดเช็คอินเนี่ยตอนนี้เรามีระบบ self check-in เยอะมากผมอยากจะเชิญชวนให้มาใช้ระบบ self check-in นะครับมีทั้งออก boarding pass มีทั้ง baggage auto มีทั้ง biometric อันนี้แหละจะเพิ่มเพิ่มระบายความหนาแน่นให้กับสนามบินมากขึ้นครับ ตอนตอนนี้เราเราเราก็ยังเฉลี่ยกันอยู่ สามหมื่น คนเนี่ยตีถ้าเลขกลมๆเนี่ยต่างอินเตอร์สักหมื่น domestic สองหมื่นก็ก็จะ vary อยู่ประมาณนี้บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นเป็นระบบใหม่ที่เราติดตั้ง ภาษาอังกฤษ สแกน